สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยคนขี้เหงาคนเก่าคนเดิมนะคะเพิ่มเติมวันนี้มากินข้าว ทานข้าวกับยายจ่อยนะคะ วันนี้ยายจ่อยมีอะไรกินเอ่ย วันนี้ยายจ่อยก็มีนะคะ อาหารนี่เลย อุ๊บ นี่นะคะ เห็นไหมอ่ะ โอ้ไม่เห็น นี่ นี่นะคะมีแกงหน่อไม้ แล้วก็น้ำพริกนะคะ โอเค ได้มื้อมัมมัมอาหารเย็นกันนะคะ แต่ทำไม แสง มาค่ะ ทานกันเลย ปุ๊บ อุ้ยเดี๋ยว เออ นี่แหละค่ะ ยายจ่อยส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารไทยแบบนี้คนเดียวใช่ไหมคะ ถามว่าทำไม สามีไม่ทานหรือทานเป็นบางอย่างนะ สามียายจ่อยทานอาหารไทยเป็นบางอย่าง <coughs> ถ้าเป็นน้ำพริก ถ้าเป็นแกงที่ที่ว่ากลิ่นกลิ่นมันแรงมากค่ะ สามียายจ่อยไม่ทานนะคะ แต่สามีชอบชอบส้มตำ ส้มตำเนี่ย อุ๊ย มัน ไกลมากเลย โอ้ปิดประตูก่อน อืม ภาพมันไกลเนาะ แสงมันก็ไม่โอเคเลยอะ อืม โทรศัพท์ยายจ่อยยายจ่อยก็ไม่เข้าใจบางทีก็ภาพชัดบางทีก็ มืดมืดดับดับติดติดติด วันนี้ยายจ่อยได้ถ่ายในบ้านได้เพราะว่าสามีไม่อยู่ค่ะสามีไปปาร์ตี้นะคะ สามีไปพบเพื่อนค่ะ อืม เอาลืมช้อนเฉยเลย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอโอ้ยหนอ โอ้ยกว่าจะได้กิน นี่ค่ะ ทานคนเดียวเหงาๆมาทานด้วยกันนะคะแกงหน่อไม้นะคะเนี่ย ยายจ่อยทำเอง นี่ ปุ๊บ นี่ค่ะแกงเปิด ยายจ่อยชอบมาก ยายจ่อยเป็นคนไทยนะคะแต่ชอบอาหารอีสานชอบมากเลย ชอบทุกอย่างที่เป็นอาหารอีสานนะคะแต่ผักบางชนิดยายจ่อยทานไม่ได้นะคะ ผิดสำแดงค่ะ อืม อืม ข้าวร้อน เพิ่งออกมาจากหม้อเลย อุ้ย ยายจ่อยแกง มันก็เผ็ด ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว อืม อร่อยค่ะ เพราะว่า นานๆยายจ่อยจะได้ถ่ายในบ้านได้สักครั้งหนึ่งนะคะยายจ่อยไม่ได้ ถ่ายอยู่ในบ้านตลอดเพราะว่า สามีขอ เพราะว่าเวลาเขาทำงาน เขาทำงานเพราะตอนนี้โควิดเนาะเขาก็ทำงานแบบ home home work home office home office เราจะทำอะไรก็ไม่ได้ มันรบกวนสมาธิเขาทำงาน อืม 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 แซ่บ น้ำพริกปลาทู อืม เดี๋ยวจะใช้วิธีตำ ตำแล้ว เราเก็บใส่ใส่อับใส่กระปุกนะคะแล้วแช่ตู้เย็นไว้ นานได้เป็นอาทิตย์นะคะเก็บไว้ ยายจ่อยก็ใช้วิธีแบบนั้นล่ะที่ ที่ทำอาหารแล้วเราเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ทานได้ แล้วเป็นอาหารไทยทำครั้งหนึ่ง ถ้าทำครั้งหนึ่งเนี่ยกลิ่นอ่ะมันจะติดนะคะติดกลิ่นมันจะอืมกลิ่นมันแรงค่ะ กลิ่นหอมกลิ่นกระเทียมกลิ่นทุกอย่าง ยายจ่อยก็ใช้วิธี ทำครั้งหนึ่งทำให้เต็มหม้อ ทำให้เป็นหม้อเลยแล้วยายจ่อยก็ใช้วิธีเอ่อ ใช้วิธีเอ่อแบ่งใส่ถุงนะคะแบ่งใส่ถุงแบ่งใส่ถุงแช่ฟรีซค่ะเนี่ยแช่ แช่แข็งค่ะ เก็บเอาไว้กินเพราะว่าเวลาเวลาเราไม่มีเวลาหรือบางทีเราเหนื่อยนะ ทุกคนเอาไปใช้ได้ บางบางครั้งเนี่ยเราทำอาหารเยอะใช่ไหมคะ ทานครั้งเดียวไม่หมดกินครั้งเดียวไม่หมดเนี่ย แบ่งเลยค่ะแบ่งเราเอาไว้แค่เฉพาะกินแล้วก็เราก็แบ่ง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 ใส่ถุงแล้วแช่ตู้เย็นไว้พอเวลาเรา นึกอยากจะกินอีก เราก็ไม่ต้องแกงแล้วค่ะเราออกมาจากตู้เย็น เราก็ปล่อยให้น้ำแข็งมันละลาย แค่นี้เราก็ได้แกงแล้วเราไม่ต้องทำอีกมันเป็นวิธีที่ว่าเราเอ่อ อยู่ที่นี่มันหาวัตถุดิบยากเนาะและอย่างหนึ่งมันก็ไม่มีที่จะไปแจกจ่ายหรือว่าอะไร ให้กับเพื่อนๆเพราะว่าของแบบนี้มันฝีมือใครฝีมือมันเนาะยายจ่อยทำก็ตามตามสไตล์ยายจ่อยนะคะ อืม อืม ยายจ่อยทำเองยายจ่อยกินเองยายจ่อยก็ว่าอร่อยแล้วค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ถูกปากคนอื่นเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ยายจ่อยไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าโชว์ฝีมือ นี่แหละค่ะวันเหงาเหงา ของยายจ่อย ก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆทำความสะอาดบ้านแล้วก็ ทำอาหารไทยเอาไว้เก็บเอาไว้ทานเองคนเดียวยามที่สามีถ้าถ้าถ้าสามีไม่อยู่นี่ยายจ่อยก็จะทำได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสามีอยู่ยายจ่อยทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าสามีแพ้กลิ่นค่ะ ถ้าทำอาหารไทยเนี่ยจะต้องเปิดหน้าต่างหมดเลยนะคะเปิดหน้าต่างเปิดเอ่อเครื่องดูดอากาศ เปิดให้ให้อากาศมันถ่ายเทเพราะที่นี่กลิ่นอาหารไทยแรงมากนะคะ บอกตรงๆ <laughs> เราก็เกรงใจเขาเลยแหละทำครั้งหนึ่งเนี่ย อืม นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ไว้จะทานคนเดียวก็มาเป็นเพื่อนกันค่ะ มาทานเป็นเพื่อนกัน เพราะวันนี้สามียายจ่อยไม่อยู่ก็เป็นโอกาสที่ดีของยายจ่อยนะคะยายจ่อยทานอาหารไทยค่ะ แต่ถ้าสามีไม่อยู่เนี่ย เฮ้ยถ้าถ้าสามีอยู่เราก็ทานได้นะคะเราก็ทานได้แต่ว่า เออเราก็เกรงใจเขาเพราะเขาก็ทานอาหารของเขาอยู่คนเดียวมันก็น่าสงสารเนาะเราก็กินกินด้วยกัน ถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยยายจ่อยจะเก็บแช่แข็งนะคะ ที่ยายจ่อยทำทำทำเอาไว้ถ้าเป็นหน้าร้อนยายจ่อยจะทำจากสวน ทำจากสวนแล้วก็เอาแบ่งแบ่งใส่ถุงแล้วก็เอาขึ้นมาเก็บ ข้างบน แช่แข็งไว้ ประหยัดดีค่ะ ยายจ่อยจะทำแบบนี้ประจำ มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะคือหนึ่งอ่ะมันประหยัดสองคือเราไม่ต้องทำบ่อยๆใครบอกว่าอาหารแช่แข็งแล้วมันหมดคุณภาพมันก็ไม่จริงอะค่ะ คือน้ำแข็งละลายก็รสชาติมันก็เหมือนเดิมเรากินเพื่ออยู่เนาะเราไม่ใช่อยู่เพื่อกินเพราะฉะนั้นแล้ว การเรื่องโภชนาการก็คือเราทานผักสดเราทานของสดแบบนี้ยังไงผักสลัดเราก็ทานอยู่แล้วเนาะ อืม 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 วันนี้ยายจ่อยก็มาทักทายได้แค่แป๊บเดียวนะคะเพราะว่า ยายจ่อยขออนุญาตทานข้าวก่อนเนาะ ขออนุญาตทานข้าวให้อิ่มๆเสร็จๆแล้ว บางทีพรุ่งนี้ถ้าแดดออกวันนี้ ฝนมันตกทั้งวันยายจ่อยเดินออกไปไหนไม่ได้ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่ อืม จะทำเลย ไม่ได้ไปไหนไม่ได้อะไรก็เคยเออเราจะทำยังไงจะ ออกมา พบปะผู้คนได้บ้างเพราะว่ายายถ้าฝนตกอย่างนี้ยายจ่อยไม่ออกข้างนอกแน่เลยเพราะว่ามัน หนาวมากนะคะหนาวเปียกแฉะแล้วก็เอ้ยยายจ่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ไปไหน แล้วก็วันนี้ตกทั้งวันเลยฝนนะตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกนะคะฝนฝนที่นี้ถ้าตกแล้วตกยาวเลยค่ะ แล้วอากาศตอนนี้ก็เย็นหนาวมากด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว อืม ยายจ่อย ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรทำก็แน่นอนค่ะ กินอย่างเดียวค่ะกินแล้วก็นอนนะคะกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรนี่แหละคือชีวิตยายจ่อยที่ว่ายายจ่อยทำไม เออก็สุขสบายดีแล้วทำไมนู่นนี่นั่นทำไมถึงมีปัญหาเพราะบางครั้งมันอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้ยาวนานนะคะมันไม่ใช่แค่วันสองวันเนาะมันเป็นปีๆหลายๆปีเนี่ย ก็คือความจำเจอะความจำเจมันมันเกิดขึ้น บางคนบอกว่า อุ้ยทำงานเหนื่อยจะตาย คนที่ทำงานน่ะบอกเลยว่าโอ้โหชีวิต จะมีคุณค่าเหลือเกินยายจ่อยอยากทำงานมาก แต่ยายจ่อยไม่มีโอกาสหนึ่งยายจ่อยขาดความมั่นใจนี่แหละลุกขึ้นมาทำ YouTube เนี่ย มันฝึกบุคลิกภาพของยายจ่อยว่า ให้ยายจ่อยกล้าพูดเนาะ ยายจ่อยกล้าพูดอย่างเมื่อก่อนนะอุ๊ยเหนียวเหนียวไม่อายยายจ่อยคือไม่ไม่มีความมั่นใจตอนนี้เริ่มพัฒนาขึ้นมาบ้างแล้วคือยายจ่อยเริ่ม เริ่ม พูดคล่องขึ้นอะไรขึ้นคือไม่มี เอ่อความเขาเรียกอะไรคือความ ความที่ว่าเออ ไม่กล้าแสดงออกหรือไม่กล้าพูดอะไรบางอย่างคือพูดก็ไม่กล้าเปล่งเสียงออกมาให้มันชัดถ้อยชัดคำใช่ไหมเหมือนเมื่อก่อนเอ้ยได้เสียงก็ยันยันคางอะไรประมาณอย่างนี้แต่จริงๆแล้ว ยายจ่อยพยายามอยู่ว่าจะพัฒนาทุกอย่างให้มันให้มันดีขึ้นนะคะให้มันดีขึ้น แล้วถ้าใคร เหงาเหมือนยายจ่อยเข้ามาคุยกับยายจ่อยได้นะคะเพราะว่ายายจ่อยคุยได้ค่ะยายจ่อยเป็นคนสบายสบายไม่ไม่อะไรมากมายก็คือ อืมคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่างอ่า เพื่อนๆอย่างเงี้ยยายจ่อยก็จะมีอย่างเท่าที่คลิปที่แล้วอะที่ที่ที่ลงไปแล้วก็เห็นว่ามีเพื่อนอยู่สองสามคนแต่จริงๆแล้วเพื่อน ที่ว่าอืม เพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งพูดง่ายๆแหละเขาก็มีหลายคนเขามีเพื่อนหลายคนก็คืออย่างเราก็มีอยู่แค่นี้เนาะ โอเคค่ะ คลิปยายจ่อยมันมันจะตัดนะคะก็คือยายจ่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อโทรศัพท์มันเอ่อเมมมันเต็มหรือว่ามันยังไงก็ไม่ทราบนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ยายจ่อยขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยายจ่อยจะทำคลิป ขึ้นมาใหม่และอัปโหลดลงเรื่อยๆนะคะมาพูดมาคุยมา ให้กำลังใจยายจ่อยด้วยนะคะยายจ่อยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะในในในครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจบฝากยายจ่อยเอาไว้อยู่ในจิตใจของทุกๆคนฝากความรักความเมตตา ของทุกๆคนนะคะเมตตายายจ่อยด้วยนะคะช่วยกดกดเอ่อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อืม